ซึ่งในวันนี้คือใครครับ
ระดับจักรวาล
ระดับจักรวาล นอกจากจะมาขอพรมูเตลูแบบเปิดรับพลังดีๆจากจักรวาลแล้ววันนี้ก็พบความสวยงามระดับจักรวาลอีกด้วย
ก็คือคุณแอนโทเนียโพซิลนะครับผมรองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์ส 2023 นะนอกจากนี้แล้วยังมีรองอันดับ 2 นางสาวไทยประจำปี 2567 ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนครพนมนะครับผมท่านสถิตพิพัฒน์วิไลกุลนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับผมในขบวนแรก
ทุกท่านครับท่านที่อยู่ณที่แห่งนี้ลานพญาศรีสัตนคราชของวัดป่าครับท่านกำลังรับชมพิธีรำบูชาองค์พญาศรีสัตนคราชจากจังหวัดนครพนม
ครับผมและขออนุญาตต้อนรับท่านกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตนะครับผมนายปันปัทมจิตนะครับกงสุลใหญ่ณ
ที่สาม
บายสี
ที่สาม
อันนี้บายสีที่ประกวดใช่ไหมฮะ
ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะได้อันดับที่หนึ่งในการประกวดเมื่อวานนี้จากการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนมนะคะเป็นชาวยโสธรเข้าร่วมประกวดค่ะ
สวยงามสวยงาม
กระเป๋าน้อยมาพาใหญ่มาได้คนละ
จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและที่สองนั่นเองนะคะจากลูกค้าชาวจังหวัดนครพนมจาก
อาจารย์คาถา
ที่ได้ที่สองนะคะสีแดง
ผมเรียกได้ว่าสวยงามวิจิตรตระการตานะครับโดยเฉพาะแม่นะครับขององค์พญาศรีสัตนคราชพญานาคเจ็ดเศียรที่ประดิษฐ์ออกมาได้อย่าง
ไอ้ไก่ไงไก่ดารา
นะก็ เราจะเคลื่อนบายสีนะครับผมเข้ามายังบริเวณประรำพิธีแห่งนี้เพื่อที่จะเข้าสู่ช่วงของกระบวนการต่อไปนะครับหลังจากบายสีนะครับผมได้ถูกตั้งไว้ที่บริเวณหน้าประรำพิธีเบื้องหน้าองค์พญาศรีสัตนคราชแล้วนะ
กิกดนัย
ทางบายสีนะครับผมได้เคลื่อนขึ้นไปให้ครบก่อนนะครับ
ขณะนี้นำโดยนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะคะแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการอีกหลากหลายท่านเลยนะคะวันนี้เซตที่สองกำลังที่จะเคลื่อนขบวน
โอ้โหคุณเก๋ครับมองไปด้านหลังยิ่งใหญ่มาก สุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียวครับ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลา
ในการบันทึกภาพนะฮะ เชิญเลยครับ หลังจากที่ท่านวางเรียบร้อยแล้วนะครับออกทางด้านซ้ายขวาและนั่งประจำที่นะครับ
ขอเรียนเชิญนะครับ สีนะครับผมที่ รอ องค์พระธาตุพนมศักดิ์สิทธิ์ครับประดิษฐานที่แห่งดินแห่งธรรมนำโดยเหล่านางฟ้าแห่งศรีสัตนคราชนะครับอวลังความเมตตางามสง่านะครับ พลังความกล้าและพลังแห่งศรัทธาครับ มาด้วยบายศรีนิมิตสัญลักษณ์ของการบูชาจากดวงใจ ขอเชิญท่านได้สังเกตขึ้นบนท้องฟ้าครับซึ่งได้ปรากฏนะครับเป็นแสง
แต่กับเมื่อบ้านก่อน เอาเมื่อบ้านก่อนเนาะแล้วกันมาเดินกันเดินเนาะ
ของทางภาคเอกชน